สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะพามาดูความวุ่นวายในการป้อนอาหารลูกนกนะคะ ความวุ่นวาย มันคือความน่ารักของเด็กๆค่ะ อ่านกวัยนี้นะคะ ยังไม่เต็มเดือนนะคะ ก็จะป้อนอยู่ที่ประมาณ อ่า สิบซีซีค่ะ ก็กินเยอะค่ะ ช่วงเวลาป้อนก็ ห่างประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ การป้อนก็ สิบซีซี หรือแค่กระเพาะน้องตึงๆนะคะ มุกเข้มค่ะ มุกสายมุกเข้มนะคะ นกวัยนี้ก็เป็นวัยที่กำลังเรียนรู้หัดแทะตามรุ่นรุ่นตามรุ่นพี่นะคะ น่ารักค่ะ นกที่บ้านก็เริ่มแรกนะคะ ก็เริ่มจากการเลี้ยงหนึ่งตัว แล้วก็กลัวน้องเหงา ก็หามาเพิ่มสองตัว สามตัว มาเรื่อยๆค่ะ เห็นตรงนู้นตรงนี้น่ารักก็เอากลายเป็นนกงอก ณ ตอนนี้ก็งอกเต็มบ้านแล้วค่ะ ก็มีเยอะก็แบ่งปัน ถ้าท่านใดสนใจก็แวะมาที่บ้านได้ค่ะ อยู่อำเภอหนองแคนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะ หรือว่าทักเฟซของพี่เต้าหู้น้องบอดี้การ์ดได้นะคะ ก็พอได้ค่า อาหารลูกป้อนนะคะ ถ้าคนเลี้ยงนกก็จะรู้ว่าอาหารลูกป้อน มันมันแพงมากนะตอนนี้ค่ะ <laughs> นกที่บ้านยังไงก็ต้องกินอิ่มนอนหลับ ไม่มีโรคนะคะ นกที่บ้านแข็งแรงค่ะ ใครที่ อุปการะไปแล้วเสียง feedback กลับมาก็ดีค่ะ นกแข็งแรง กินเก่ง ขี้อ้อน ฉลาด เราใส่ใจดูแลดีค่ะ อีกอย่างที่บ้านก็คือไม่สูบบุหรี่นะคะ พ่อบ้านเขาไม่สูบบุหรี่ มันมีผลนะคะ มันมีผลเกี่ยวกับสุขภาพของน้องด้วย คือนกที่บ้าน การันตีได้เลยค่ะว่า ไม่เคยไปหาหมอค่ะ เพราะว่าหมอที่หนองแคมีน้อยค่ะ หมอที่เกี่ยวกับ สัตว์ปีกนะคะ มีก็มีอยู่ในเมืองค่ะ มีน้อย นกเราก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราให้กินสมุนไพร วอเตอร์เครส ตะไคร้ซอย ฟ้าทลายโจร ใบกะเพราเนี่ยค่ะ ที่เราปลูกหาได้ ปลอดสารพิษ วัยนี้ก็เป็นวัยกำลัง หัดแทะ อันนี้คือสายสปิดนะคะ สปิดแก้มเหลืองค่ะ อ่า ติดจองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งที่แปดริ้วนะคะ สปิดแก้มเหลืองตัวผู้ค่ะ ถ้าเอาไปต่อยอดก็ได้แก้มเหลืองค่ะ เราจะไปส่งสิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ ไว้นี้ก็แทะกินเองได้แล้วนะคะ แต่เราก็ป้อนเสริมค่ะ ร้องเมื่อไหร่ก็หม่ำๆได้ตลอด <laughs> ไม่มีอดค่ะ มีแต่อิ่ม สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้า อืม สปีดแก้มเหลืองค่ะ น้องนี่ก็ลูติโน่นะคะ ลูติโน่ pearl ค่ะ ลูติโน่ pearl น้องมี pearl ข้างหลังสวยมากเลยค่ะ เหลืองเข้ม สวยค่ะ ตัวผู้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้ ก็สามารถไปต่อยอดฝึกการพูดฝึกได้ค่ะ เพราะว่าน้องเชื่อง น่ารักค่ะ น่ารัก สวยค่ะ pearl ลูติโน่ pearl สวย มาแล้วพระเอกมาแล้วค่ะ อันนี้คือ แก้มเหลืองนะคะ แก้มเหลืองเพราะรูปหล่อเลยค่ะ ทำยากมากนะคะ ทำมาสามเกือบสี่ปีค่ะ ถึงได้ตัวผู้ค่ะ หมดจะได้ก็ได้มาติดติดกันเลยค่ะ ถ้าคนเลี้ยงนกจะรู้ว่าสายแก้มเหลืองนี่เลี้ยงยากมากค่ะ เพราะว่าต้องมีเวลาดูแลเขาแบบคอย support เขาตลอดค่ะ อารมณ์ของคุณท่านนี่ก็โอ้โห บทจะจิกไข่ทิ้งก็จิกทิ้งไปเลย พอพอมีลูกก็ป้อนไม่เป็นบินว่อน ไม่กล้าเข้ากรงกลัวลูก เราเป็นแม่นมเราก็ต้องเอามาเลี้ยงเองค่ะ เลี้ยงตั้งแต่ฟักออกมาเลย ต้องมีลุ้นทุกตัวจะแก้แก้มเหลืองไหมจะได้แก้มเหลืองไหม พอได้แล้วก็เป็นอะไรที่ได้มาติดๆมันก็คุ้มค่ะ ก็ผู้แก้มเหลืองนี่ยังไม่ปล่อยนะคะ จะเก็บไว้ดูค่ะ มันมีความสุข <laughs> ความสุขมากเลยเวลาลุ้นเนี่ย <laughs> เนี่ย แกงหัดแทะค่ะ แกงหัดแทะ กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วนอนได้ครับ ความสุขของคนเลี้ยงนกค่ะ มีให้ลุ้นตลอด แต่เรื่องสุขภาพนี่แข็งแรงทุกตัวค่ะ นี่เลยค่ะ จะพามาดูแก้มเหลืองนะคะ ได้มาอีกแล้วสองตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ค่ะ เซนคนเลี้ยงบอกว่าตัวผู้ คือคอกสุดท้ายตัวนี้คือแบบว่าพ่อแม่แก้มเหลืองเขาป้อนดีมากเลยค่ะ ป้อนจนพุงปิ้นเลยอ่ะ ป้อนจนพุงแบบโอ้ เต็มเหนียวครับเต็มเหนียวเลย เต็มเหนียวยังไงก็ไม่ท้องอืดค่ะเพราะว่าพ่อแม่เขาป้อนเองอ่าน้ำลายของพ่อแม่เขามันจะเป็นอ่าตัวเอนไซม์ตัวย่อยอย่างดีเลยค่ะ อ้วนด้วย ได้มาสองตัวสุดท้ายตัวเนี้ยคอกนี้ค่ะ อ่า น่าจะเป็น ผู้แก้มเหลืองทั้งสองตัวค่ะ ยังจะเก็บไว้ดูอยู่ค่ะ เก็บไว้ดูความน่ารักความภูมิใจที่ว่าเออเราทำได้แล้วเนาะ ของเราเป็นสายแก้มเหลืองแท้ๆ ไปไปอยู่กับพ่อกับแม่ไปอยู่กับป้าป้าหมามา ช่วงนี้อากาศอืม เปลี่ยนแปลงนะคะการดูแลการใส่ใจก็เป็นส่วนสำคัญที่ไม่ทำให้นกป่วยค่ะนกแข็งแรงทุกตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชม ก็ กดติดตามตอนต่อไปนะคะช่วยกด subscribe อ่ากดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ อ่าทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะ ปิ้นเลยปิ้นเลย อืม น่ารักค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยแหละค่ะนกงอกมีเหลือก็แบ่งปันนะคะแต่สายแก้มเหลืองนี่ยังไม่แบ่งปันค่ะ เก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ก่อน คนเลี้ยงป้อนจนขอบตาเป็นหมีแพนด้าเลยค่ะ ความสุขที่ได้ลุ้น ไปค่ะจะพามาชม พามาชมนกงอกค่ะ นี่อันนี้พ่อแม่พันธุ์นะคะ พ่อแม่พันธุ์นกงอกค่ะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเอ้าทำไมเยอะขนาดนี้ เลี้ยงไปเลี้ยงมาจะไม่มีที่เดิน อันนี้คือพ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็มี silver อยู่คู่หนึ่งค่ะ silver silver นี่ไม่กล้าเข้าใกล้เลยค่ะ เออ ดุอ่ะ silver ดุค่ะ นกงอกค่ะ ค่ะ นกงอก อ่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ